ครับผมสวัสดีพี่น้องนะครับผม เอฟ ซี สู่ผู้สุคนนะครับที่กำลังรับชมนะครับช่อง บ่าวตั้มอยู่นะครับวันนี้ครับบ่าวตั้มครับกะ นะครับ พาพี่พาน้องครับมานะครับเยี่ยมชมนะครับผมขอกชมฟาร์มควายงามนะครับสายพัฒนานะครับผมวันนี้อยู่ นะครับ คอกควายบ้านโนนหวายควายงามนะครับผม นี่ก็สิพามาเบิ่งกับพ่อพันธุ์นะครับประจำคอกประจำฟาร์มกัน นะครับที่เป็นตัวแรกอะนะครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับผม น้องไฟสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
น้องไฟแนะนำตัวกับพี่กับน้องนะครับผมซื้ออย่างน้องครับ
ผมชื่อฝ้ายนะครับ
ซื้อไฟครับผม
ครับ
ห้องอยู่ไหนครับน้องไฟน้องไฟวันนี้
อยู่อั่น คอกควายเป็นโนนหวายควายงามฟาร์มครับ
โนนหวายควายงามฟาร์มนะครับ ตอนหน้าไอ้นี่พ่อวันซื้ออย่างครับนี่
ชื่อเจ้าเข่งครับ
เจ้าเข่ง นี่หมด เจ้าเข่งนะครับพี่น้องก็น่าจะนะครับคุณหูคุณตากันดีเนาะ
ครับ
ของ กับในการเข้าประกวดนะครับแต่ละสนามก็น่าจะผ่านตากันบ้างแล้วนะครับวันนี้ก็บ่าวตั้มกับมานะครับ อัปเดตนะครับผมเจ้าเข่งนะครับให้พี่น้องได้รับชมนะครับวันนี้ก็รับหน้าที่ครับน้องไฟนะครับผมมา
ครับ
จับเชือกให้นะครับพอดีน้องนบเพิ่นไปธุระนะครับในเมือง นะครับวันนี้ก็ ครับน้องไฟก็รับหน้าที่นะครับจับเชือกจับยังไงครับน้องไฟครับตอนนี้เจ้าเข่งนี่เพิ่นอายุหลายปานใดแล้วครับน้อง
อายุสองปีสิบเอ็ดเดือนครับ
สองปีสิบเอ็ดเดือน
ครับ
อืม ตอนนี้อ่าเจ้าเข่งนี่ความสูง
ประมาณ
เท่านั้น
ร้อยหกสิบห้าบวกนี่แหละครับ
ร้อยหก
บ่ได้วัดโดนนะครับ
อืม
น้ำหนักก็
ร้อย
ตันสองร้อยกิโลครับ
ประมาณตันสองเนาะประมาณตันสอง
ครับ
นะครับ โอ้ยน้องนะครับ มาตันกับมา สามเดือนที่แล้วนะครับผมจำบ่ผิดนะครับมา เยี่ยมชมเจ้าเข่งนะครับผมก็ มารอบนี้ก็โอ้นะครับหนาตึบเลยนะครับหนาขึ้นหลายกว่าเก่า
ครับ
นะครับ ไอ้เจ้าเข่งนี่พ่อเป็นเป็นผู้ใดครับน้องไฟ
พ่ออยู่เป็นชื่อว่ากระทิงผู้ครับ
ตอนนี้เพิ่นอยู่ไสเนาะครับเพิ่นอยู่
อยู่บ้านเชียงครับ
บันเชียงตอนนี้อยู่บันเชียงบ่ตอนนี้
ครับ น่าจะอยู่อยู่ครับ
น่าจะอยู่อยู่เนาะ
ครับผมก็บ่ได้ติดตามโดนนะครับ
อืม นะครับเป็นกระทิงภูแม่เพิ่นนะครับวันนี้
แม่กับ แม่เป็นแม่บุญรวยครับ ของอันเสี่ยหนึ่งอำเภอทับทันครับ อยู่อุทัยครับ
ครับผม อืม ก็ถือว่าเป็นสายอุทัยเลยมาเลย
ครับ เป็นสายอุทัยลอยครับ
ทั้งพ่อทั้งแม่เลย
ครับ
อืมนะครับ
ทั้งพ่อทั้งแม่ครับ
อ๋อแต่พี่น้อง <laughs> นะครับ จะเข้าสามปีเนาะแม่นบ่
ครับวันที่หนึ่งเนี่ยครับหนึ่งสิงหาครับเขาครบสามปีครับ
ครบ ครบสามปีป๊าดพี่น้องนะครับ หนาติบเลยนะครับเบิ่งต้นตัวเพิ่นบัดนี้นะครับเพิ่นใจลูกเป็นไงน้องน้องไฟเห็นลูกเพิ่นเทียบไป
ใจลูกก็ ลำตัวดีครับ
ลำตัวยาวดีอยู่เนาะ
ครับ
ไทยนี่มันคือพอเลยบ่
ท่ายดีครับ
ไทยดีเนาะ
ครับ
โอ้นะครับพี่น้องมัน
แข้งขาก็ ดีครับ ลูกเพิ่นก็ออกมาได้ยุคคอกนี่ก็สองตัวแล้วครับ
อืมนะครับ พูดนะนะครับพี่น้องนี่
ก็
นะครับ พ่อก็เป็นอุทัยแม่ก็เป็นอุทัยนะครับ
ครับ
ป้าหนาติบเลยครับพี่น้องนะครับผม มึง เพิ่นใจลูกนี่เด่นทั้งไหนแล้วน้องน้องไฟพอเห็นลูกเพิ่นบ่
เด่นทั้งเรื่อง ท้ายครับ
เรื่องถ่ายเรื่องหางนี่บ่
แล้วก็หาง ครับ
ลำตัวนี่นะเนาะ
ครับแล้วก็หน้าในเรื่องหน้าตาโล่
อืมเป็นไง ครับ
หัวโหนกครับ
หางนี่จุดดินตัวนี้ นะครับหางเพิ่นนี่จุดดินเลยนะครับของโจเข่งผลงานเพิ่นเป็นไงน้องแต่เขาสนาม
ครับ ก็ติดหนึ่งในสองตลอดนะครับ
หนึ่งในสองตลอดเลย
ครับแชมป์สองสนามครับ
ได้สนามแน่ๆนะครับ
แชมป์อยู่สนามมันชลบุรีครับ
ครับผม
กับอยู่สุรินทร์ครับ
อยู่สุรินทร์
ครับ
อันนี้คือได้แชมป์เล่นมันบ่อืมแชมป์สองสนาม
ครับ ครับแล้วก็นอกนั้นก็รองแชมป์นะครับ
ล่าสุดเด้ ล่าสุดนี่ไปแท้ครับน้อง
ไปห้วยแถลงครับ
หวยแถลง
ครับ
ติดที่ใดน้อง
ได้ที่สี่ครับ
อืมนะครับติดที่สี่แสดงว่าไปสนามนี้ก็ติดตลอดเลย
ครับติดได้รางวัลตลอดนะครับ
โอ้โหนะครับพี่น้องผลงานนี่ ว่าธรรมดานะครับของเจ้าเข่งนะครับผม ตอนนี้เปิดรับผสมบ่น้อง
เปิดอยู่ครับ
เปิดนี่เปิดผสมยังไงครับ
ครับ ไปกลับสามพันครับ
ไปกับสามพัน
ครับ
ประกันยังเทียครับผม
ประกัน สามเทียครับ
สามเทียก็คือว่าจนจนติดแล้วเนาะสามเทียเนาะ
ครับจนติดเลยนะครับ
อ
คันื
ม
กล้วยแม่ไม่มีปัญหากับเทียเดียวกับติดเลยครับบ่พลาดนะครับ
ติดเลยบ่ผ่านเลยเนาะ
คันจับสัตว์ดีๆครับ
จับสัตว์เป็นแม่นแน่ก็นำเลยเนาะ
ครับ
ติดเลยนะครับไปกับสามพันนะครับ
ครับ
วันนี้ โดดได้น้องไปเพื่อพี่น้องเพื่อนอยากผสม
น้ำเสื้อกับ สุดละสามพันครับสิบสองหลอดครับ
สามพันสิบสองหลอดสามพันเนาะ
ครับ
อืม
โดดหนึ่งกับ สามร้อยครับ
สามร้อย โอ้นะครับผม วันนี้เขามีรถบริการบ่ครับวันนี้พี่น้องเพื่อพี่น้องเพิ่นอยู่ทางไกลอยู่ไกลละแวกนี้บ่มีรถ
มาอยู่ มีอยู่ครับ
มีอยู่เนาะ
ครับมีหอดรถรับืส่งพร้อมครับ
อ ม มีฮอดรถรับส่งพร้อมรถบริการพร้อม
ครับ
ไกลๆก็คิดตามระยะทางของน้องนี่ไหน
แม่นครับคิดตามระยะทางเลยครับ
หรือว่าเขตอำเภอเฮานี่หนองวัวซอเฮานี่ บริการไปในรถรับส่ง
ก็ ประมาณห้าร้อยนะครับก็ตามระยะทางเลยครับ
อืม ตามระยะทางเลย ประมาณห้าร้อยเนาะ
ครับ
ถึงพี่น้องบ่มีก็รถก็เฮาบริการรับส่งคือเก่า
ครับผม
นะครับไป ก็คิดค่าน้ำมันก็
ตามระยะทางนะครับ
กัน ตามระยะทางเนาะครับมีรถบริการพร้อมพี่น้องนะครับ
ครับ ครับ
อ่าประกันก็คือครั้งละ สามพัน บาทนะครับผมประกันอยู่สามเทีย นะครับตัวนี้ก็มีรถบริการพร้อมนะครับผมไกลๆกันอยู่กับระยะทางนะครับหนึ่งโดสก็ สามพัน บาทเนาะน้องไฟเนาะ
หนึ่งโดดกับสามร้อยครับ
สามร้อย
ครับชุดหนึ่งสามพันครับสิบสองหลอด
ชุดหนึ่งสามพัน นะครับผมชุดละ สามพัน บาทนะครับ
ครับ
นี่ครับพี่น้องผู้ใดอยากได้นะครับนี่ สายอุทัยลอยเลยนะครับนี่ฝากเจ้าเข่งนะครับนี่ นะครับวันนี้ประจำกับมาเยี่ยมชมครับนะครับขอกชมฟาร์ม เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งแม่พันธุ์นะครับในคอกในฟาร์มของ อ่าโนนหวายควายงามนะว่าจะเป็นยังไงเนี่ยโอ้แต่เพิ่นลอยดีเนาะ
ครับได้เรื่องหน้าตา
ลอยดีพี่น้องนี่บ่ธรรมดานะครับเจ้าเข่ง
หัวโหนกประมาณ
นะครับเนี่ยหัวโหนก โอ้เขาเพิ่นไหม
ครับ
นะครับสะอ่อน รออะไร พุ่น เชื่องเนาะ
ครับเชื่องดีครับ
เห็นเห็นน้องไฟดิคือ แค่ประคองซื่อๆนะครับเพิ่น ตามพันธุกรรมเพิ่นเนาะคิดว่าตามพันธุกรรมเพิ่นเลยนะครับเพิ่นเชื่องหลาย
ครับ
นะครับนี่ ต้นโตพุ่นนะเออบักพร้าวเบิ่งขาพุ่นเลยครับพี่น้องนี่ ไงพุ่นนะ
ตอนนี้ก็ฟันหนึ่งคู่อยู่ครับ
อืมฟันหนึ่งคูอยู่
ครับ
โอ้
ฟันยังหนึ่งคู่
สมกับเพิ่นได้แชมป์นะครับพี่น้องนี่นะครับ บ่ธรรมดาเลยนะครับเจ้าเข่งนี่นะครับ พุ่นนะครับลำโต ยาวๆพุ่นนะครับยืนนิ่งๆนะครับ รอเลยเพิ่งถ่ายเพิ่นนะครับนี่นะครับ มุ่นเต็มขนาดนะครับหางเนี่ยโอ้สวรรค์หางคนนี้ครับ ยาวเนี่ยที่ตกดินแล้วนะครับนี่ ครับผู้ใดนะครับแก้ท้ายแก้นี่โอ้พุ่น นะครับ ใครเสมอสวยเลยนะครับ โอ้สวรรค์เนาะ เอาเบิ่งนี่ครับ สวรรค์ไร เอานะครับฝาก เจ้าเข่งไว้นำแน่นะครับพี่น้องนะครับราคาเกษตรกรเลยนะครับผสมกับ สามพัน บาทนะครับประกันสามครั้งนะครับผมรถละสามร้อยเนาะ
ครับ ครับแม่นครับ
จุดละ สามพัน นะครับผมนี่ เดี๋ยวเบอร์โทรกับสี
ได้
น้องไฟจำเบอร์โทรได้ปะ
จำบ่ได้ครับ
จำไว้เนาะเดี๋ยวไอ้ใส่ตะคลิปให้นะครับผม
ครับ ครับผม
เดี๋ยวไอ้พายไปเบิ้งแม่พันธุ์นะครับเขาเบิ้งพ่อพันธุ์เจ้าเข่งแล้วนะครับวันนี้กลับมานะครับอัปเดตแม่พันธุ์นะครับ
ครับ
วันนี้พ่อจะเป็นคนจับวันนี้ครับผม <laughs> พ่อแนะนำตัวกับพี่กับน้องซื้อยังเนาะครับพ่อ
พ่อนิรวิทย์ครับพ่อนิรวิทย์ดวงจันท่าหรือว่าพ่อกำนันเอ
ครับผม ครับผม พ่อกับนั่นเอ๋เนาะครับผมคนนี้ก็
อดีตกำนันตำบลนั่นไหวเท่านี้แหละครับ
ครับผมก็ได้รับเกียรติครับพ่อมาจับเสือกให้มื้อนี้ นะครับผมมาทำมาเยี่ยมมาหยามนะครับมาเบิ่งแม่พันธุ์ประจำคอก
ครับ
ประจำฟาร์มกันต่อเลยนะครับจะได้เบิ่งลูกของเจ้าเข่งพร้อมนะครับผม แม่พันธุ์ตัวหนาลูกนี่ซื้อยังครับพ่อ
ซื้อแม่ยกครับ
แม่ยก
ครับ
อืม
แม่ยก
เพื่อนเป็นลูกผู้ใดพ่อแม่ยก
ซึ่ง ลูกของใบยกครับ
เป็นลูกของใบยกเลยโอ
ลูกครับลูกของใบยก้
ลำต้นลำตูเพื่อนแม่โพดโพดเลย นะครับ
ไม่ได้อาบน้ำไปเลย
บ่เป็นหยังพ่อเอาธรรมชาติเท่านี้นะครับผมไทยพี่น้องเบิ่งนะครับเพื่อจะเห็น
อ่ะ
แม่ยกนี่เพื่อนได้ลูกจักโตแล้วพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว ได้ลูกสามตัวแล้ว
สามตัวแล้ว
ครับ
โตตัวน้อยลูกตัวที่สามบัว
ตัวที่สามครับ
อ๋อแสดงว่าซียังว่างอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับยังว่างอยู่ยังว่าง
ป๊าดพี่น้องนะครับเพิ่นยาวอีกดีนะพี่น้องนี่ นะครับได้ยาวได้อ่าง นะครับแข้งขาใหญ่เลยพุ่นน่ะ
นิ่งๆล่ะนิ่งๆนิ่งๆครับ
นิ่งๆเพิ่นก็สิตื่นแน่ครับผม นะครับบ่มีผู้ใดมานั่น
ครับ
โอ้นะครับอัตลักษณ์เพิ่นแหม
มันก็ได้นั่นได้เพีย
กระดานเขา
อัปลักษณ์
ขั้นเขาเขาเปิดสวยงามเลย
หน้าตา
นะครับนี่ตาเตี้ยมใหญ่ป๊อดเออบักเผาไหม ให้ลูกสามตัวที่พ่อ
สามตัวครับ
โอ
ตัวแม่
้
สองตัวเนี่ยตัวที่สามตัว
ตัวเมียสองตัวตัวที่สามเป็นตัวผู้แม่นบ่พ่อ
ครับตัวที่สามเป็นตัวผู้
เป็นลูกเจ้าเข่งเขาเนี่ยนะพ่อเนาะ
ลูกเจ้าเข่งเขานี่แหละ
โอ้นะครับสะออน
ลูกแรกเพิ่นนั่นก็ไปอยู่ฟาร์ม น้ำสิอุ่น
อ
น้ำสิอุ่นของ
ื ม
ลูกแก้วฟ้า
แบ่งขอแบ่งไปนะพ่อเนาะ
เอาแบ่งไป
ครับผม
ตัวที่สองอยู่ในคอกครับลูกของบิ๊กเบิร์ด อยู่ในคอก
อืม ห้องหาแม่อยู่นะพ่อเนาะ
ครับหาแม่
<laughs> นะครับ
เห็นแม่ออกมากัน
โอ้พี่น้องมามาจีบเรื่อยบ่พ่อนี่พ่อ
ก็มาเก็บอยู่ <laughs> เก็บเรื่อยอยู่มาเบิ่งเรื่อยอยู่
จีบอยู่แล้วเนาะ อันนี้เป็นลูกเจ้าเข่งกันพ่อแม่นบ่
ครับลูกเจ้าเข่ง
อันนี้จักจักเดือนจักมือแล้วพ่อเนี่ย
ได้อาทิตย์นึงนะครับอาทิตย์กว่าแหละอาทิตย์
อาทิตย์หนึงแล้ว ป้าโถนะครับพี่น้อง
อาทิตย์สองเขานี่แหละ
ยาวเจือนเถื่อนอยู่นะพี่น้องนี่ นะครับจะได้พอแล้วบางช่วงนะครับนี่
เอานิ่ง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 ล่ะนิ่ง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 ยกยกเลย้
โอ นะครับ
นิ่ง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  ไม่ทายจักเทีย
เลยไทยเคลียร์นะพ่อเนาะครับเลี้ยงแบบธรรมชาติเพิ่นนี่แหละนะครับ เพิ่นก็เชียงก็ยังอยู่มื้อนี้ก็พ่อเพิ่นก็เปิดคอกเปิดฟาร์มให้นะครับเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ แม่ยก นะครับ เป็นลูกของใบยกเลย
แม่พันธุ์ตัวแรกที่นำเข้าฟาร์ม ครับ
อืมแบ่งมาจากไสพ่อผมผม
แม่มาจากไอ้ ลูกอายุหน้ากลาง ลูกหมอโอ
อืมครับ หมอโอ
ทีมงานของหมอโอนะครับของ
อ๋อทีมงานหมอโอ
ครับ มันเกิดฟาร์มล่ะ
ว้าดอน
มาตั้งแต่
นะครับ สะออน
ทีมงานเพิ่นนั่นล่ะ
ครับผม โอ้ยาวยาวพอเนาะ
ครับ
ยาวดีนะครับแมวไม่ยกนี่นะครับ ต้นตัวเพิ่นนี่ก็โอ้นะครับสะออน
บ่ได้นั่นนะวะ เวลาล่างกันที่นั่นอยู่
ครับ ไอ้พ่อครับอันพ่อนี่เฮ็ดเฮ็ดที่เขามาใน อ่า เรื่องควายเฮานี่จักปีจักเดือนแล้วพ่อประมาณ
ได้สามปีครับสามปี
สามปีเต็มเลยบ่พ่อ
สามปีเต็มเลยล่ะก็
อืม
เออสามปีเต็มพอดีครับครับ
สามปีเต็มพอดี
เพราะว่า
ที่เขา
ไอ้เจ้าเข่งนี่ก็จะสามปีพอดีวันที่หนึ่งสิงหาเนี่ย
อ
สามปีเต็มเลย
ืม ก็คือซ้ำอายุเจ้าเข่งเลย
ที่ ครับจอมยุเจ้าเข่ง
อืมครับผมนะครับ
แต่ว่า
ก็ถือว่า
ตอนเลี้ยงหันเลี้ยงเลี้ยงก้อนเจ้าเข่งอยู่ เพราะว่าไปจองไปจองไว้นะ
จองไว้จองเจ้าเข่งไว้นะพ่อแม่นบ่
อ่าจองเจ้าเข่งไว้ตอนออกใหม่ๆนะ
ครับผม
อ่าแปดเดือนแล้วก็เสียหนึ่งเพิ่นก็มาส่ง ในแปดเดือนเจ้าเข่งก็ในแปดเดือน
ครับก็อยู่ว่า
ถึงมาส่งน้ำพ่อ
อืมก็คือว่า
อ่าสามปีพอดี
สามปีนะครับ
สามปีเต็ม
โอ้นะครับผมพี่น้อง
ครับ
นะครับ เป็นจั่งใดพ่อเขา เขา เขามาแล้วผลการตอบรับหรือว่าการพัฒนาไปนี่
ก็ เป็น เป็นสิ่งที่ แรงบันดาลใจให้ลูกให้หลานได้เบิ่งได้นั่นอยู่ได้ได้สืบทอดแนวอยู่เพราะว่า
ครับผม
การพัฒนาควายควายควายไทยนี่มันมัน มันหายากไหม
ครับพ่อ
แล้วก็หายากหาบุคคลที่จะดำรงอยู่นี่มันมันมันยาก
คือสืบสานต่อนี่ยากยากเนาะพ่อเนาะ
ก็ สืบสานต่อเนี่ยมัน มันมันยาก
ครับ
แทบจะบ่มีเลยนะ จังอยู่ในตำบลเฮานี่เพิ่งพ่อเพิ่งตั้งกลุ่มขึ้นมาใหม่
ครับ
แล้วก็มีสมาชิกประมาณสามสิบนี่แหละก็
ก็คือในตำบลเฮานี่นะพ่อแม่นบ่
อยู่อยู่ในเหมือนอำเภอ
เบิดอำเภอเฮานี่หนองบัวซอนี่เฮานี่นอนบ่
เหมือนอำเภอหนองวัวซอ บ่บ่เฉพาะตำบลหวาย
อ๋อ
หลายตำบลอยู่มาร่วมกลุ่มกัน
ครับ
เดี๋ยวนี้กำลังกำลังเลี้ยงอยู่ อ่าสิประมาณสักสามสิบกว่ากว่าคนนี่แหละ
สามสิบกว่าคนที่ในกลุ่มเฮาเนี่ยพ่อแล้วแม่นบ่
ที่สมาชิกแต่อยู่ต่าง ตำบลอยู่
ครับผม
มีแทบทุกตำบล
โอ้นะครับนี่
ครับก็ถือว่าเฮามาอนุรักษ์พัฒนาให้ควายไทยให้มันให้มันคงคู่บ้านคู่เมืองเฮา
นะครับ ครับผม
เพราะว่า เฮาเห็นแต่แต่พ่อแต่แม่เฮาเนาะ
ครับพ่อครับครับ
มันก็ มันเป็นอดีตไปแล้วแต่ก่อนนี่ก็ อ่าควายมันก็เลี้ยงเฮามาตั้ง ตั้งแต่ปู่แต่ย่าแต่ปู่แต่ย่าพุ่นล่ะอ่า
ครับผม ก็ตะตะปูตะปูแล้วพ่อเนาะ
อ่าใส่ล้อใส่ไถมาเลี้ยง
ครับผม โอ
เฮ็ดนาให้หยังให้เฮา
้ นะครับ
เดี๋ยวนี้เฮาก็มาอนุรักษ์ไว้เพื่อลูกเพื่อหลานสืบสานไว้นะ
ครับผมอืม
ก็ก็พอเฮ็ดโครงการขึ้นแล้วก็ มาเฮ็ด ควายพัฒนานี่ก็รู้สึกว่า อ่า ก็ พ่อ พ่อโชว์ได้ในในสนามได้
ครับผม อืมนะครับผม
<laughs> นะครับ ก็ถือว่า ยังเป็นการเริ่มเริ่มเริ่มตัวยังยังบ่ทันถึงที่สุดนะ
อืม ครับผม
ครับ
ก็พัฒนาให้มัน
ครับ
สูงไปเรื่อยพอเนาะ
ครับต้องพัฒนาไปเรื่อย
ให้ นะครับ เป็นแนวทางให้เด็กน้อยรุ่นใหม่
ครับเป็นเป็นแนวทางให้ให้ลูกให้หลานเนาะ
ครับผมเพื่อ
คนรุ่นใหม่เขาได้ สืบทอดไป
โอเคเลยครับ โอ้ แนวคิดดีๆครับพี่น้องนะครับ พอเพิ่นก็ตั้งกลุ่มขึ้นมานะครับ เพื่อจะพัฒนานะครับ เพื่อให้เราสืบทอดสืบสานนะครับ ให้ลูกให้หลานต่อไปแล้วเนาะ
ครับ ครับ
ดูแลต่อไป นะครับ ผมแบบนี้นะครับ พ่อวันนี้ครับ ผมขอแนวคิดให้เพื่อเกษตรกรรุ่นใหม่ที่เพิ่นจะ มาเลี้ยงควายสายพัฒนานี่
ครับ ครับอ่าผมก็อยากแนะนำเรื่อง การเลี้ยงควายเนาะกับของวัยรุ่นในปัจจุบันนี่อ่าส่วนมากก็จบเรียนมาแล้วก็ อ่างานการก็ก็สิบ่ สิบ่ใครมีเฮ็ด
ครับพ่อ
หรือมีมันก็ บ่มีตำแหน่งลง
ครับพ่อ
อันบ่มีตำแหน่งลงนี่ก็ก็หาอย่างละ ก็ใช้เวลาว่างตรงนี้ล่ะมามาเลี้ยงควาย
อืม
อ่ามาเลี้ยงควายอยู่บ้านหรือหารายได้เสริมพิเศษ
ครับผม
เพราะว่าควายนี่มันก็เป็นสินค้าอีกชนิดหนึ่งเป็นเป็นเศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่ง
ครับพ่อ
ที่เราจะ อ่าส่งสู่ตลาดอ่ามันเป็นรายได้ ดีกว่าเราที่ไป ขี่มอเตอร์ไซค์เล่นหรือว่า ไปตามบ้านตามเมืองไปเล่น ที่แนวทางที่บ่บ่ถือบ่ทวนนะอ่า
โอ้ยนะครับผม
กลับมาเลี้ยงควายนี่ก็ใช้เวลานี่มาซอยพ่อซอยแม่อยู่กับอ่า บ้านอยู่กับไอ้ไร่กับนา
กับธรรมชาติกับให้กับนาพ่อเนาะ
กับกับธรรมชาติ
ครับผม
แล้วก็สิไปสอบหยังหรือว่าสิไปเรียนหยังก็จะไปเรียนต่อหรือที่มีการมีงานหยังก็จังไปเฮ็ดก็ได้
อืม
อ่าเพียงแต่ว่าเฮาก็มาสืบสานไว้ เพื่ออนุรักษ์
เลี้ยงไว้ติดบ้านติดหยังไว้พอเนาะ
นะครับ อ่ามันก็เป็นเศรษฐกิจชนิดหนึ่งอยู่อันไปตลาดสิก็ขายได้
นะครับ
ซื้อขายได้
ครับผม
อันมีเฮามีแล้วเฮา อาจะแจกจ่ายไปให้ผู้อื่นเขาก็เอาไปตลาดก็ได้เพราะว่าตลาดเขาก็รองรับอยู่
อืมครับพ่อ
นะครับมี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 ตลาดหลายตลาดอยู่ที่ที่เขารองรับ
รองรับอยู่พ่อเนาะแม่นบ่ครับอืม
ครับ เพราะฉะนั้นเขาก็ ควรจะ หันมา บ่จำเป็นต้องไปขี่รถเล่นหรือว่าไปกินเหล้าเมายาตาม
ครับผม
ตามกลุ่มตาม
จับกลุ่มจับหยังพ่อเนาะเอาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ดีกว่า
จับกลุ่มจับ ครับใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์กว่า
อืมนะครับผม
เวลาว่างกับบ่ มันก็บ่ได้เฮ็ดมื้อๆแหม ผมว่าเลี้ยงควายในปัจจุบันนี่มันบ่ได้เลี้ยงปล่อยทุ่งคือสมัยนี้
ครับ ครับผมพ่อ
มันเป็นแบบเขาเรียกว่าเลี้ยงปานิด
ครับ
เขาเลี้ยงแบบ เขาลงเขาลงเขา
ครับผม
ยามมื้อเช้าก็เอาออกแต่หกโมงสาม
ครับ
สองโมงเช้าก็เอาเขาแล้วเอาเขาคอก
อ๋อก็มา
บ่ายสามโมงก็ออกอ่า
ก็คือเล่นน้ำลงน้ำสิพ่อแม่นบ่
มาเล่นน้ำลงน้ำ
ครับผม
อาบน้ำจังซี่นะ
ครับ
มันเป็นงานที่ที่บ่หนักแล้วก็บ่เบาดอกแต่ว่าเฮาก็ต้องเฮ็ดประจำ
อืม ครับก็คือเฮ็ดต้องเฮ็ดทุกมื้อเนาะพ่อเนาะ
เฮ็ดทุกมื้อครับ
เฮ็ดทุกมื้อนะครับเป็นเวลา
ครับ เป็นเวลา
ก็คือว่าเข้าออกเป็นเวลาเนาะพ่อเนาะ
ก็ถือว่าเฮาเฮาเฮาใช้เวลาเฮาเป็นประโยชน์นะ
ครับผม
บ่บ่ต้องปล่อยมันว่าง
โอ้ได้ครับผมนี่คือ
ครับ เอา ก็ฝากให้ลูกให้หลานเฮาที่เป็นวัยรุ่นหรือว่าเป็น
แนวทางแนวคิดนะครับ ครับ
ผู้ที่ จะเรียนรู้หรือว่าผู้จะศึกษา
ครับผม
ก็
นะครับ
ก็ควรที่นั่น ควรที่มาเลี้ยงนะผมว่า เพราะว่าราคาราคาเขาก็บ่บ่น้อยนะ คิดเป็นราคาแล้วมันก็รู้สึกว่าจะ สูงอยู่นะ
ครับพ่อ
ถือว่าเป็นรายได้ของเฮา
ครับ แล้ววันนี้พ่อวันนี้ครับอ่า มือใหม่นะครับพ่อ
ครับ
เรามีวิธีเลือก
เรียก
ควายแม่พันธุ์นี่
แม่พันธุ์บ่ครับ
ครับผมพ่อขอแนวทางจักหน่อยนะครับพ่อ
เลี้ยงแม่พันธุ์นี่ เลี้ยงแม่พันธุ์นี่พ่อก็บ่บ่ บ่ถนัดปานใดดอกแต่ว่าก็พอสิรู้อยู่ก็ก็บ่หลายเนาะ
ครับ
ก็ถือว่า ก็ ก็เลือกแม่ที่ที่สมบูรณ์ ถ้ามือใหม่อีหลีจริงๆนี่ ถ้าจะเอาอีหลีจริงๆนั่น หันสมมุติว่าซื้อควายเปียวควายเปียวนี่ให้มีท้องนี่ต้องให้หมอไปตรวจซะก่อน
ครับ ก็คือว่าต้องติดท้องมาก่อนพ่อแม่นบ่
ติดท้องมาก่อนหันเดียวควายเปียวเด้นี่
ครับผม คันเอาควายเปรียวคือแม่เดียวเนาะพ่อเนาะ
อ่าแม่เดียวนี่ต้องติดท้องมาให้หมอตรวจว่ามีแท้ล่ะ
ครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์แท้ละ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ควาย
ค่อยค่อยเอา อ่า
อ๋อครับ
แล้วอยากแนะนำว่าให้ เบิ่งลูกมัน
เบิ่งลูกนำ
อ่าหันหันมี
ครับผม
หันแต่มีลูกติดเนี่ยเบิ่งลูกเบิ่งเต้าเบิ่งพี่เบิ่งน้องมันสินะเบิ่งสายมันพร้อมสินะ
อืม ครับผม
ณปัจจุบันเบิ่งสายก็คือว่าสายสายเลือดเขากรรมพันธุ์เขานะ
ครับพ่อ
เบิ่งพ่อมันเบิ่งแม่มัน
ครับ
เบิ่งเอื้อยเบิ่งน้องมันนะ
ครับผมอืมก็คือว่า
ถ้าน้องใหญ่แม่ใหญ่มันก็ใหญ่ไปนำครับ
เบิ่งน้องเบิ่งเอื้อยเบิ่งหยังกันประมาณนี้
ก็จะเบิ่งเบิ่งสายพันธุ์นะเบิ่งสายพันธุ์
อืม ครับพ่อ
แล้วก็ควายที่จะกินหญ้าดีปากก็ใหญ่ ปากใหญ่ปากกว้างนะ
ครับพ่อ
อ่ากินหญ้าดี
อื
อ่า
ม
สวงน้อยสวงบ่ใหญ่บ่เป็นโค้งที่ ที่มัน ให้เป็นโค้งที่ว่าควายไปเก็บกระดูกคล้ายๆว่าควายเก็บกระดูกเขาเรียกว่าควายควายดูกหมูนะ
ครับ ครับครับพ่อครับ อืม
อ่า อันว่าตามตำราเขาจะว่าว่า สันปะคอข้อปะเข็ง ข้อสั้นๆนี่
ครับ
ข้อปะเข็งข้อสั้นสันปะคอ ให้มันกลมรูด
อ
นะให้มันกลมืรูด
ม ครับพ่อ
นะ แล้วก็แข้งขาให้มันมุงมุก เรียบให้มันหนาแข้งขาให้มันไงสินะ
อ๋อ ครับพ่อ
เรียบให้มันหนา หันแข้งขาไงนี่มันที่รองรับน้ำหนักมัน
ของของโตของเพิ่นเองพ่อ
ของโตมันครับมันก็จะสร้าง
เวลามีลูกมีเต้าสิพ่อแม่นบ่
มีลายมีลูกมีเต่านะ
อ๋อ ครับผม
อ่า อันนี้ที่เป็นเป็นจุดดี เล็บเนี่ยให้มันหนาๆกีบหนาๆครับกีบหนาครับ
อืมเล็บหนากีบหนาพ่อแม่นบ่
ให้มันตั้งให้มันตั้งแบบนี้ครับก็คือคือแม่นี่ตั้ง
ครับผม
ให้มันนอนคือจัง นั่นเนี่ยมันสิบ่บ่บ่รับน้ำหนัก
อืม ก็คือแบบตั้งประมาณนี้พ่อแม่นบ่
ครับครับประมาณนี้แหละกีบ
อืมครับผม
กระลากเผา
กะลาบักพร้าวเลยนะครับ เล็บกะลาบักพร้าวเขาเจ้าว่า
ให้มันอ่างให้มันใหญ่ให้มันหนาลึก
ครับ
ครับ
โอ้ นะครับ
อันนี้มันจะเป็นเป็นแม่พันธุ์ที่ สมบูรณ์
ครับผม
แม่นออกลูกออกเต้าได้ลูกเต้ามากกะยังคือเก่าบ่มีรถ
อืมก็คือยังยังยังส่วนเพิ่นยังคือเก่าอยู่
บ่มีรถ อ่าส่วนสดทรงยังคือเก่าบ่มีรถ
ครับผม
ครับ ลูกกินนมกินหยังกับบ่มีรถ
โอ้ นะครับ นี่ก็ มามื้อนี้ก็ได้แนวคิดดีๆนะครับ จาก พ่อนะครับ แนวคิดลูกหลานนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ
ครับ
ที่จะเข้ามา พัฒนานะครับ
เบิ่งลูกเบิ่งเต้าเบิ่งใหญ่เบิ่งน้องมันจังซี่นะเบิ่งสายมันเนาะ
ครับพ่อ
เอาเอาเอาลูกเบิ่งเนาะเอาลูกเบิ่ง
ครับพ่อต้นนาลูกนี่ชื่อหยังครับนี่
เออ ตัวนี้ ลูกของบิ๊กเบิร์ดซื้อ
แม่หยก
สายทอง
สายทอง
อ่าน้องสายทอง
น้องสายทอง
ครับลูกของแม่ยกเฮานี่ล่ะ
อ๋อที่เราเบิ่งไปเมื่อกี้ว่าเนาะ
ครับที่เบิ่งไปเมื่อกี้เนี่ย
ครับผม ตอนนี้น้องสายทองจักปีจักเดือนแล้วพ่อ
อ่า ก็ที่เขาเขาเขาที่เขาปีเลยครับ
ที่เขาปีแล้ว
ที่ที่เขาปี ครับ
อืม เป็นลูกของบิ๊ก
บิ๊กเบิร์ดครับ
บิ๊กเบิร์ด
บิ๊กเบิร์ด
ป๊าดพี่น้องนะครับ
ครับ
เบิ่งลูกเพิ่นครับนี่
บิ๊กเบิร์ดที่เป็นตัวเมีย
เอ้ยนะครับสวรรค์สวรรค์ไร
ตัวแรกๆครับ ผสมจริง
โพดโพดไทยน้องนู่นนะพี่น้อง
ครับ
โพดโพดไรนะครับเป็นสีเหลืองอุ้ยพี่น้องนี่
น้องสายทอง
เพราะว่าจะชนจะชนปีแล้วนะครับแต่เขายังไม่เรียมอยู่พี่น้องมึงนู่นนี่ นะครับ ป๊าดโตมาสวรรค์ได้ปะนี่นะครับ คุณนะวันทองทางป๊าดโต โอ้ยพองามหลายตัวนี้นะครับ งามแห้งน้องสายทองพอมันบ่
ครับ
เอ้ยนะครับพี่น้องนะครับ สูงไรเนี่ยนะพ่อเนี่ย ได้วัดจะเทียบบ่
สูงร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบห้าครับ
สามสิบห้าแล้ว
ครับสามสิบห้าเนี่ย
ยังบ่ที่เขาขวบปีเนี่ย
ครับ
ที่พี่น้องนะครับนี่
ลูกตัวที่สองเขาไม่ยกแล้ว
ลูกตัวที่สองของแม่ยกน้องทรายทอง
ครับ
พันเพื่อพี่เพื่อน้องเพิ่นมาขอแบ่งนี่แบ่งได้บ่พ่อนี่พ่อ
ก็แบ่งได้อยู่ครับแต่ว่าต้องมา
แบ่งได้อยู่ มาเบิ่งเอาพ่อเนาะ
<laughs> คุยกันมาเบิ่งกันมาคุยกัน
เอ้ยนะครับสวรรค์สวรรค์ไรนะครับพี่น้อง นะครับน้องทรายทองนี่ นะครับเป็นลูกของแม่ยกนะครับ แม่ยกก็เป็นลูกของใบยกนะพ่อเนาะ
ครับ
เอาพี่น้อง นะครับมาจีบบ่เด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่บ่าวตั้มมาเบิ่งให้แล้วนี่นะครับนี่ ร้อยสามสิบห้านะครับจะเข้าขวบปี นะครับเอาพ่อมาตัวสองนะครับพ่อนี่
ตัวสองนี่ลูกไอ้ แม่ ลูกแม่ยังของซื้อแม่นั่นก็ แม่มันบ้านเนี่ยแต่ว่าพ่อของแก้วขวัญ
พ่อของแก้วขวัญ
อ่าแก้วขวัญเป็นแก้วขวัญ
อื ม
พ่อพ่อเพิ่นแต่ว่าแม่ก็อยู่บ้านนี่แหละของน้านะ
ความสูงสิไล่กันพ่อเนาะ
แม่เพิ่น อ่าไล่ๆกันครับไล่ๆกัน
สามสี่สามห้าพ่อเนาะพันนี้เนาะ
ครับครับที่สามหาบวกนี่แหละครับ
ป้าโถจะชนปีกันบ่พ่อ
การเกิดรุ่นตัวนี้เดือนหนึ่ง
ก็สิบเอ็ดเดือน
อยู่อยู่อยู่เดือนหนึ่ง
ประมาณสิบเอ็ดเดือนพ่อเนาะ
ประมาณสิบเอ็ดเดือนครับตัวนี้
ประมาณสิบเอ็ดเดือน
ครับ
ป้าดมึงขวัญพี่น้องมึงนะ
พ่อเขานั่นนั่นแก้วขวัญ
ครับ
อยู่แตะกอนนี่
พ่อนี่คือพ่อเป็นของเป็นแก้วขวัญเลย
แก้วขวัญครับ
โอ้
ไปเซิ่ง โดยตัวเองไปเซิ่งนะแต่ว่า
ครับ
นำเขาจากหน้า
ป้าน
เป็นเป็นข้วยหน้านะให้นำเขามา
ขาว ป้าดพี่น้องนะครับกล้วยแม่นมันที่พ่อนี่
ครับเมียบ้านๆครับเมีย
ป้าดเพิ่นก็ใจลูกคักปวดโพดแท้
ครับ
นะครับ สีชมพูตองอยู่พี่น้องนะครับ
เดี๋ยวนี้ก็แก้วขวัญไปอยู่มมันอยู่ มันอยู่น้ำคนคุยดีป่ะครับ
แม่นบ่พ่อใกล้ๆนี่นำบ่
แม่น ครับอยู่ประจักษ์ไหม
โอ้อยู่ประจักษ์
อยู่กับดาวสยาม
ดาวสยาม
ครับนี่กันครับ คนควายควายฟาร์มมันแหละ
ครับผม
พ่อเขา
อันนี้พ่อแบ่งกันบ่คันพี่น้องมาถาม
ก็ก็มามาเบิ่งเอาครับ
มาเบิ่งเอาเนาะ
<laughs> มาตามมา
ป้าดพี่น้องนะครับนี่ สะอ่อนครับพี่น้องนี่ครับบ่ได้เบิ่งคลิปอยู่นะครับ มาเล่น
อยู่ในฟาร์มเปิดทุกตัวครับ
เปิดทุกตัวบ่พ่อ
มาเปิดทุกตัวแต่ว่าต้องคุยกันราคา
คุยราคากันกันจบราคากันได้สบายพอเนาะ
<laughs> คุยราคากัน ตกราคากันได้
เอ้ยนี่ครับพี่น้องนี่ นะครับมาเล่นมาหานะครับนี่น้องไส้ทองอันนี้น้องซื้อยังพอนี่
น้องจอมขวัญ
น้องจอมขวัญ
จอมขวัญครับเพิ่นขวัญเพิ่นหลาย
ขวัญเพิ่นหลายนะคุณเกี่ยวอ้อมคางอ้อมเอวอยู่
<laughs> ขวัญเพิ่นหลาย ว่าตรงทั้งหูก็มีทั้ง
ครับ
นั่นก็มีทั้งท้ายก็มีทั้ง
นี่พี่น้องนี่
ไอ้ขวัญหลายครับ
ขวัญหลายนะครับ
อ่าเรียกว่าน้องจอมขวัญ
ขวัญเลยเอาแดดมาเดี๋ยววันนี้พี่น้อง
ครับ
นี่นะครับงามๆเลย เอามื้อนี้ก็เอานะครับ พ่อนะครับได้รับชมนะครับก็มีเจ้าเข่งนะครับมีแม่ เอ่อแม่ยกนะครับกับลูกสาวแม่ยกนะครับสอง
แม่ยก
อันนี้ของแม่ยกนะครับลูกสาวแม่ยกนะครับน้องไส้ทองนะครับน้องจอมขวัญนะครับ
ลูกไป เจ้าขวัญ
เกี่ยวขวัญเอาพี่น้องนะครับแดดมาแล้วนะครับน้องๆกับสีห้อนกันมื้อนี้ก็ขอขอบคุณนะครับคุณพ่อนะครับที่เปิดคอกเปิดฟาร์มนะครับให้บ่าวตั้มได้เยี่ยมชม
ครับ
นะครับผมก็ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับทุกคนที่เขามารับชมคลิปจนจบนะครับก็ นะครับฝากพ่อพันธุ์นะครับเจ้าเข่งนะครับผู้ใดอยากได้พันธุกรรมดีๆนะครับสายอุทัยลอย นะครับหรืออยากได้นะครับแม่พันธุ์นะครับ แม่บอกมายังกะลองเข้ามานะครับเยี่ยมชมนะครับ อ่านุ่นไว้ควายงานวะเนาะ
ครับนนหวายควายงามฟาร์ม
ครับผม ครับผมมื้อนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับ
ครับ
พ่อหลายๆพอกันคลิปหน้าเด้อพ่อเด้อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ